ค่ะ Young Enjoy by Charlotte ในวันนี้นะคะ จะพาท่านผู้ชมไปพบกับปาร์ตี้ที่ถือว่า Exclusive มาก ๆ ค่ะ และแขกรับเชิญก็จะเป็น วี วี ไอ พี ทั้งนั้นเลยนะคะ ส่วนจะเป็นที่ไหนยังไงนะคะ แล้วก็สวยงามแค่ไหนคะ เราไปชมกันค่ะ ค่ะเราอยู่ที่โครงการ TheAspenTree นะคะ ในโครงการของ TheForestias ค่ะ ที่บางนาตราดนะคะ เป็น Lifetime Care ค่ะ คือจะดูแลผู้ที่อยู่อาศัยตลอดชีวิตนะคะ ส่วนจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังจากผู้บริหารของทาง TheAspenTree และขอบอกว่าวันนี้นะคะ คอนเซปต์ของการจัดงานเนี่ยเราชื่อว่า The Secret Aging in Secret Garden ค่ะ ก็คือว่าเป็นที่ที่สำหรับการใช้ชีวิตที่มีความสุขและดอกไม้สวยงามนี้นะคะ ก็มาจากร้าน Heart Made ค่ะ ซึ่งจัดได้สวยงามแล้วก็ละลานตามากเลยนะคะ กราบสวัสดีนะคะ ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้ก็ปลื้มใจมากเลยค่ะ ที่ได้เห็นภาพทุกท่านมารวมกันอยู่ในที่นี้นะคะ TheForestias ที่ทุกท่านเข้ามานะคะ เป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่มี เป็นโครงการใหญ่แต่มีโครงการต่างๆอยู่ข้างในนะคะ ซึ่งจะมีในทุกช่วงวัยสำหรับที่นี่ค่ะ TheAspenTree เนี่ย เป็นคอนเซปต์ที่เป็นแห่งแรกในโลกที่จะดูแลสำหรับผู้ที่ เตรียมตัวนะคะสำหรับจะเป็นวัยอิสระนะคะสำหรับผู้ที่เตรียมตัวเนี่ยไม่ใช่จะต้องอายุ หกสิบ ขึ้นไปหรือเกษียณแล้ว แต่ว่าท่านที่ สี่สิบ กว่าเนี่ยค่ะก็สามารถเริ่ม plan ชีวิตได้แล้ว และเดี๋ยวนี้เราก็อยู่คนเดียวมากขึ้น โครงการนี้เกิดจาก research ของ Harvard ที่บอกว่าคนจะมีความสุขต่อเมื่ออยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ เพราะฉะนั้นวันนี้อะค่ะก็เลยบอกว่าอ่ะเรามาเอาธีมดอกไม้อะไรกันดีกว่านะคะ เพราะว่าเอ่ออยากให้มีอารมณ์สดชื่น แล้วก็อันนี้เป็นการจัดของ TheAspenTree เราก็ตั้งใจว่าดอกไม้ที่เราจัดเนี่ยต้องสวยมากๆแน่ๆนะคะ แต่พอเห็นชุดที่พวกท่านแต่งมาแล้วดอกไม้มันหม่นไปนิดนึงนะคะ ก็ขอปรบมือให้ท่านด้วยนะคะ
So the Aspen Tree, when we start to develop this project, we combine this element all together and then to put it into the one, you know, the location. And on the top of that, we also considered, you know, the, uh, uh, financial supporting tool for the medical, you know, the, uh, the expense. And the, in our service, you know, the package, we have, you know, the, uh, the, uh, healthcare, you know, the, uh, the program attached to it. So if you are accepted with the insurance company, you're gonna be covered until ninety-nine years old.
เรามาดูกันนะคะว่าเมนูพิเศษที่ทางโรงแรม Waldorf Astoria ได้จัดสำหรับ Afternoon Tea ในวันนี้มีอะไรบ้าง
สวัสดีครับ วันนี้ผมเป็นตัวแทนจากโรงแรม Waldorf Astoria นะครับ จะขออนุญาตมาแนะนำชุดชายามบ่าย ให้ทุกท่านได้ทราบกันนะครับ วันนี้นะครับเรายกร้านอาหาร Peacock Alley ทั้งร้านเลยนะครับ มาอยู่ตรงหน้าท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ โดยผมจะขออนุญาตแนะนำเมนูอาหารตัวแรกก่อนนะครับ ซึ่งจะอยู่บริเวณตรงกลางนะครับ จะเป็นในส่วนของ smoke salmon นะครับ โดยเมนูตัวนี้ครับจะทำมาจากตัว crispy spring roll นะครับ และตรงกลางจะเป็น smoke gel นะครับ และเราจะ on top ด้วยตัวไข่ปลาแซลมอนนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับที่แขกผู้มีเกียรติทุกท่านเห็นนะครับในรูปของไข่จะเป็นไข่ตุ๋นญี่ปุ่นนะครับ หรือทางญี่ปุ่นเรียกว่าเชวามุชินะครับ ด้านในมีแปะก๊วยครับ ด้านบน on top ด้วยโฟมนะครับ ซึ่งโฟมตัวนี้นะครับเชฟได้ทำนำเอาน้ำซุปญี่ปุ่นนะครับ มาทำเป็นโฟมให้เกิดความหอมเวลาทานกับไข่ตุ๋นด้วยนะครับ
เห็นบรรยากาศที่สนุกสดใสและสดชื่น สวยงาม ของงาน The Secret Aging in Secret Garden กันไปแล้ว เดี๋ยวเรามาฟังแนวคิดการใช้ชีวิตของเซเลบริตี้ที่มาร่วมงานกันบ้าง ว่าแต่ละท่านใช้ชีวิตในวัยอิสระ และมีเคล็ดลับความสุขกันอย่างไรนะคะ
ก็มีเอ่อ เล่นบริดจ์นะคะเล่นบริดจ์ก็อาทิตย์ละสองวัน
ค่ะ
เอ่อซึ่งก็เจอเพื่อนๆหลากหลายนะคะ คือบริดจ์เนี่ยเป็นอะไรที่สอนให้เรามีสมาธิมากๆ เพราะว่าเราต้องจำไพ่ทุกใบ
อืม
นะคะเพราะนั้นเพราะนั้นแล้วเราก็ต้องรู้ว่าทุกคนเนี่ยเมื่อกี้นี้เขาบิดอะไรไปเขามีเราคิดว่าเขามีสักกี่แต้มเขาใครถืออะไรอยู่เนี่ยนะคะเราสมองเราต้องต้อง ไปเรื่อยๆตลอดเวลาอ๋อแล้วก็มีมีเล่น
ต้อง
มาจองอาทิตย์ละครั้งเหมือนกัน
อ๋อ
กับกลุ่มเพื่อน
เป็นเราที่ฝึกสมองตลอด
ๆอ่าอันนั้นก็คืออันนั้นสนุกสนานกว่าเพราะว่าเราคุยคุยเล่นกันได้อะไรตลอดเวลาค่ะเรียนคิดว่า
ค่ะ ค่ะ
คนที่อายุมากเนี่ยสำคัญอยู่ที่สังคม
อืม
เพราะนั้นถ้ามาอยู่ที่นี่เนี่ยนะคะเรียนคิดว่าถ้ามีคนที่กลุ่ม อายุเท่าๆคือไล่เลี่ยกันนะนะคะก็คือ
ในวัยเดียวกันในในเรนจ์เดียวกันค่ะค่ะ
หกสิบหกสิบถึงขึ้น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 ไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะเรียนคิดว่า อยู่แล้วเนี่ยจะมีความสุขเพราะว่ามีกิจกรรมอยู่ตลอดเวลาแล้วก็จะมีเพื่อนๆสามารถที่จะเจอเพื่อนอยู่ตลอดเวลาเราก็สามารถที่จะเดินเข้าไปอยู่ใน โครงการอื่นๆหรือตึกอื่นๆเนี่ยนะที่มีกิจกรรมอื่นๆก็ได้
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยพออายุมากขึ้นข้อดีก็คือว่าเราเริ่ม ทำใจได้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือจะพยายามไม่เครียดนะคะ เจออะไรจะเครียดแป๊บหนึ่ง แล้วก็พยายามคลี่คลาย และซึ่งสิ่งหนึ่งที่เราทำได้ก็คือมองเขียวๆ วิธีการในการใช้ชีวิตก็คือ work life balance จริงๆ คือว่าทำงานก็ทำงานหนักเลยนะคะ
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันก็ใช้ชีวิตอย่างเช่นเราก็จะเจอกันใน คาราโอเกะนะคะในการทานอาหาร แต่ว่าเวลาที่เรามีโหมดของการทำงานก็ทำงานเต็มที่ค่ะ เมื่อสักครู่ไปยืนถามน้องเขาเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าที่เนี่ยมีเหมือนกับ การดูแลทางด้านสุขภาพนะคะ โดยตัวเองเนี่ย ดูเหมือนแข็งแรงนะคะ แต่ว่าก็มีโรคภัยไข้เจ็บอยู่บ้างตามอายุนะคะ แล้วก็นี่คือส่วนที่ชอบ คือจะมี health care ดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็แอบถามเขามี insurance ให้ด้วย
ปีนี้เราก็อายุห้าสิบแล้วนะ
โอ้โห
เข้าเลขห้าแล้วตอนนี้
ค่ะ
เราก็เลยมองว่าเอ๊ะอย่างเราเนี่ยก็ถือว่า ต้องไม่มีทายาทสิเพราะเรา เป็นกลุ่มพิเศษเราก็เลยต้องมองอนาคตมากกว่ากลุ่มปกติเขาเยอะพอสมควรนะครับ
ค่ะ
อย่างตอนนี้เราห้าสิบเราก็มอง plan สมมติว่าเรามีใช้ชีวิตได้อีกสามสิบปีตามโปรเจกต์อันเนี้ย เราก็จะพอดีกันเลย <laughs> ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ตอนนี้ก็มองหาอยู่นะครับว่าสถานที่ไหนเนี่ยที่ให้คำว่าบ้านได้ดีที่สุด ความต้องการในแต่ละช่วงอายุต่างกัน อย่างของผมเนี่ยนะครับอาจจะยังต้องการที่จะทำงาน แล้วก็ยังต้องการมีปาร์ตี้อยู่ แต่ตอนที่กลับมาก็อยากกลับมาพักผ่อนแบบ เหมือนกลับไปอยู่เขาใหญ่ ทำไม ผู้ใหญ่หลายๆคนหรือว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยทำงานอย่างหนักในวันธรรมดาเนี่ยนะครับ แล้วเสาร์อาทิตย์ก็ไปอยู่ที่เขาใหญ่กัน เพราะว่าเขาเหมือนได้ชาร์จพลังชีวิต มันจะดีมากเลยที่ขับรถเข้ามาแล้วเหมือนแบบมาเขาใหญ่ทุกวันนะครับ เวลากลับบ้าน เยี่ยมมากๆเลยครับ
ทีนี้เรื่องของการที่เรา แต่งตัวสวยงาม create อะไรพวกนี้มันเป็นความสุขอย่างหนึ่ง
เป็นเพราะกลุ่มเนี่ยแหละค่ะที่ได้อยู่กลุ่มของน้องชายขอโทษนะคะที่ว่า น้องชายเป็นเป็นคนน่ารัก
ค่ะ
เราก็เลยต้องตามน้องชายไปค่ะต้องแต่งตัวกันทั้งกลุ่มนะคะใช่ค่ะ
อืม คุณแหม่มอยู่คนเดียวเนี่ยมันมีมันมีความรู้สึกเหงาหรืออะไรยังไงบ้างไหมขออนุญาตถาม
ค่ะทั้งเหงาแล้วก็ แล้วก็รู้สึกโดดเดี่ยวบางครั้งแล้วก็ยังคุยกับคุณพอว่าอืมคุณพอก็ไม่มีลูกนะคะส่วนของแหม่มเนี่ยลูกๆทางสามีก็โตกันหมดแล้วมีบ้านกันหมดแล้วแล้วก็บอกว่าเราเคยคุยกันว่าอืมชีวิตเราเนี่ยบั้นปลายจะอยู่ยังไงกันดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่จะแบบมีไลฟ์สไตล์ที่ดีมีความเป็นอยู่ที่ดีแล้วมีเอ่อพวกระบบ healthcare ที่ดี วันนี้พอได้มาที่นี่แล้วเราก็ เรา get อะค่ะเรา get ว่าอืมอันนี้มันตอบโจทย์จริงๆนะคะในเรื่องของการดูแลสุขภาพแล้วก็เรียกว่าเป็นที่อยู่อาศัยที่สมบูรณ์แบบในเรื่องของ
อืม
healthcare นะคะแล้วก็เรื่องของการดูแลเรา
นอกจากความสนุกสนานและความสวยงามในวันนี้นะคะ ทางแขกผู้มีเกียรติยังได้เข้าเยี่ยมชมห้องตัวอย่างของ The Aspen Tree และก็ได้รับความประทับใจโดยทั่วกันเลยค่ะ ก็ได้ทราบเคล็ดลับการใช้ชีวิตให้มีความสุขของ Celeb หลายท่านกันไปแล้วนะคะ เชื่อว่าชีวิตทุกคนสามารถสร้าง most beautiful chapter in life ที่สามารถเก็บเกี่ยวความสุขได้อย่างปราศจากความกังวลใดๆ และปัจจุบันเทรนด์การใช้ชีวิตอย่างมีความสุขของคนวัย ห้าสิบ ขึ้นไปเนี่ย ก็จะเน้นที่การวางแผนชีวิตในรูปแบบของการป้องกันเป็น preventive care คำนึงถึงการดูแลสุขภาพทั้งกายและใจเป็นหลัก สอดคล้องกับ The Aspen Tree โครงการที่พักอาศัยแนวคิดใหม่หนึ่งเดียว ที่มาพร้อมบริการดูแลคุณตลอดชีวิตอย่างครบวงจร ที่จะทำให้เชื่อมั่นได้ว่าการได้อยู่ที่นี่จะเป็นช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบที่สุดของชีวิตอย่างแท้จริง